สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล วันนี้เวลา 17:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนางวันดาลาศรีพันดอนภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2493 โดยมีความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันมาอย่างยาวนาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 13 ถึง 19 มิถุนายน 2535 เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และโครงการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ นับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมมิตรภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศมาจวบจนปัจจุบัน การเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เป็นการร่วมเฉลิมฉลองครบ 75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปี 2568 ซึ่งทั้งสองประเทศได้ร่วมกันพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์มาอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนอาทิด้านการค้าด้านการลงทุนด้านการท่องเที่ยวรวมถึงด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะด้านการสาธารณสุขและการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งระหว่างกันให้เจริญก้าวหน้าเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์กิตยารักษ์นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนำคณะผู้บริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์พร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานมาตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการบินเป็นพิเศษทรงสำเร็จหลักสูตรเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงและหลักสูตรการบินรบชั้นสูงอีกทั้งทรงฝึกบินตามหลักสูตรนักบินจนได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกเมื่อปี 2548 พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านการบินทำให้ได้รับการถวายพระเกียรติว่ากษัตริย์นักบินทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานความรู้และประสบการณ์ที่ทรงได้รับกลับมาถ่ายทอดให้นักเรียนการบินและทรงทำการฝึกสอนให้แก่นักบินของหน่วยบินเดโชชัย 3 และกองทัพอากาศ ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการบินของประเทศไทยให้ก้าวไกลสู่มาตรฐานระดับสากล โดยมีพระวิริยะอุตสาหะและทรงมุ่งมั่นที่จะทรงใช้ความเป็นนักบินปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการบินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่ออาณาราษฎร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดสำนักงานคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกณนครเจนีวาแห่งใหม่และทอดพระเนตรความก้าวหน้าขององค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์น
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสำนักงานคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนครเจนีวา ทรงเปิดสำนักงานคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกณนครเจนีวาแห่งใหม่ณที่นั้นนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์นางสาวอุศนาพิรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา และนางพิมพ์ชนกพิตฟิลเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกเฝ้าทูลละอองพระบาท เป็นสำนักงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ตั้งขึ้นปี 2538 หลังการจัดตั้งองค์การการค้าโลกหรือ WTO ต่อมาในปี 2557 คณะรัฐมนตรีมีมติให้คณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกประสานงานกับองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือไวโป้ด้วยจึงเปลี่ยนชื่อเป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก มีภารกิจเป็นผู้แทนเพื่อประสานงานและร่วมแสดงบทบาทของประเทศไทยภายใต้กรอบองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก รวมถึงด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่ทำการอยู่ที่อาคารศูนย์นานาชาติควงแทรงกว่า 26 ปี ต่อมาปี 2563 ได้รับงบประมาณจัดซื้อที่ดินพร้อมอาคารโบราณอายุกว่า 300 ปีเพื่อปรับปรุงและใช้เป็นที่ทำการแห่งใหม่ที่ถนนวาลาวองเมืองเบลวูนครเจนีวา เนื้อที่ 4 ไร่เศษเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐบาลไทยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตั้งอยู่บนเนินใกล้กับแนวเขาทิวทัศน์กว้างไกลสามารถมองเห็นเทือกเขาซาวอยและภูเขาซาแลบรวมทั้งทะเลสาบเจนีวาเป็นสถานที่ที่มีค่าเชิงประวัติศาสตร์ สำนักงานมรดกของเจนีวาระบุว่าเป็นอาคารอนุรักษ์เก่าแก่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวชาวเจนีวาที่มีชื่อเสียงที่ทำการแห่งใหม่นี้ประกอบด้วยอาคาร2หลังอาคารหลักมี3ชั้นยังคงพื้นไม้ดั้งเดิมของอาคารไว้ตกแต่งผนังด้วยวอลเปเปอร์ภาพขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในสมัยอยุธยาผลงานของนายฟรันฮาเวียฟอนฮาเบอร์มันจากพิพิธภัณฑ์ลาเคนเฮาราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์สื่อถึงความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างประเทศไทยและประเทศตะวันตก ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ฉนวนรักษาอุณหภูมิและระบบระบายอากาศคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานถือเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพความสามัคคีและความมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เวลา 15 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป องค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์น เป็นองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศ ช่วงแรกใช้ชื่อว่าสภาวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป หรือ European Council for Nuclear Research มีชื่อย่อว่าเซิร์น เพื่อศึกษาฟิสิกส์อนุภาค ตั้งเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2479 ปัจจุบันเซิร์นมีสมาชิก 24 ประเทศ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นครเจนีวา ใกล้กับชายแดนฝรั่งเศสสวิส เจ้าหน้าที่ 3,000 คน เซิร์นมีเครื่องเร่งอนุภาคฮาดรอนขนาดใหญ่ ชื่อย่อว่า LHC อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินเป็นวงกลมมีเส้นรอบวง 27 กิโลเมตร มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมทั้งเขตฝรั่งเศสและสวิส ลึกจากผิวดินประมาณ 100 เมตร เครื่องเร่งนี้ทำหน้าที่เร่งลำอนุภาคโปรตอน 2 ลำ สวนทางกันให้เร็วใกล้อัตราเร็วแสง จากนั้นจะบังคับให้ลำอนุภาคทั้งสองชนกัน เกิดอนุภาคชนิดต่างๆ และเก็บบันทึกผลการทดลองไว้ในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนำไปศึกษาค้นหาอนุภาคใหม่ รวมทั้งคุณสมบัติของอนุภาคที่ค้นพบมาก่อน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรสถานีทดลองแอตลาส เป็นหนึ่งใน 4 ของสถานีทดลองหลักของเครื่องเร่งอนุภาค LHC สถานีนี้มีอุปกรณ์ตรวจวัดอนุภาคใหญ่ที่สุดของเซิร์น ขนาดยาว 46 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เมตร น้ำหนักราว 7,000 ตัน ตั้งอยู่ฝั่งสวิส วัตถุประสงค์สำคัญเพื่อค้นหาอนุภาคฮิกส์ อนุภาคนอกแบบจำลองมาตรฐาน สสารมืดและมิติพิเศษ เพื่อยืนยันผลการทดลองเหล่านี้ เซิร์นยังมีอีกสถานีหนึ่ง ชื่อว่าสถานีทดลอง CMS มีหน้าที่คล้ายกับสถานีแอตลาสอีกด้วย ในปี 2555 เซิร์นแถลงว่าได้ค้นพบอนุภาคฮิกส์จากทั้งสองสถานีที่รอคอยกันมากว่า 50 ปี หากขาดอนุภาคฮิกส์แล้ว ทฤษฎีแบบจำลองมาตรฐานจะไม่สามารถบรรยายการมีมวลของอนุภาคมูลฐานได้ ส่งผลให้นักวิทยาศาสตร์ ชื่อศาสตราจารย์ปีเตอร์ฮิกส์และศาสตราจารย์ฟรังซัวอองเกล ผู้เสนอทฤษฎีนี้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2556 จากนั้นทอดพระเนตรประตูสู่วิทยาศาสตร์ Science Gateway เป็นศูนย์การศึกษาและเผยแพร่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ล่าสุดของเซิร์น เปิดเมื่อปี 2563 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เยี่ยมชม ถึงความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์ อนุภาคและการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ จัดแสดงนิทรรศการเชิงโต้ตอบ ประสบการณ์เสมือนจริง การประชุมเชิงปฏิบัติ การบ่งบอกความก้าวหน้าล้ำยุคของเซิร์น และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากผลงานของเซิร์นนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการถาวร 3 ส่วน ส่วนแรกคือนิทรรศการเพื่อรู้จักเซิร์น ได้แก่ เครื่องเร่งอนุภาคของเซิร์น เครื่องตรวจวัดขนาดยักษ์ เช่นที่สถานีแอตลาสและสถานี CMS ประโยชน์ของผลงานวิจัยต่อสังคม เช่น การประยุกต์ใช้งานในโรงพยาบาล นิทรรศการส่วนที่ 2 ชื่อว่าเอกภพของเรา และส่วนที่ 3 ชื่อว่าโลกควอนตัม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประเทศไทยร่วมมือกับเซิร์นเสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นแล้ว 6 ครั้งในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลขาธิการใหญ่และผู้บริหารของเซิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อลงนามความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในของเซิร์นและมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยของประเทศไทยได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติทำให้นักวิจัยของประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนากับเซิร์นซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลก มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้สนองพระราชดำริประสานความร่วมมือระหว่างเซิร์นและมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดประเทศไทยได้ขยายความร่วมมือใหม่กับเซิร์นเพิ่มขึ้นอีก 2 โครงการคือโครงการตรวจวัดอนุภาคนิวทริโนที่เกิดจากการชนกันของโปรตอนพลังงานสูงในเครื่องเร่งอนุภาค LHC เพื่อเพิ่มความเข้าใจโดยเฉพาะการเชื่อมโยงนิวทริโนที่เกิดจากเครื่องเร่งอนุภาคและจากแหล่งอื่นในเอกภพ ส่วนโครงการการศึกษาเพื่อสร้างเครื่องเร่งรุ่นใหม่ของเซิร์นชื่อย่อว่า FCC มีรูปแบบเป็นวงกลมเช่นเดียวกับ LHC แต่เส้นรอบวงประมาณ 91-100 กิโลเมตรใหญ่กว่า LHC 3-4 เท่า เพื่อค้นหาปรากฏการณ์ฟิสิกส์ที่ยังไม่ทราบเช่นสสารมืดและอนุภาคนอกเหนือแบบจำลองมาตรฐาน ประเทศไทยเข้าไปร่วมมือด้านการออกแบบแม่เหล็กนอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร่วมมือด้านการพัฒนากำลังคนเช่นการคัดเลือกนักศึกษามหาวิทยาลัยเข้าร่วมโครงการฤดูร้อนโครงการอบรมครูนานาชาติแบ่งเป็นโครงการครูมัธยมศึกษาตอนปลายสากลและโครงการสัปดาห์ครูสากลและโครงการนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมจากประเทศไทยทุกโครงการ 200 คน การค้นคว้าวิจัยของเซิร์นเรื่องจักรวาลและการกำเนิดของมนุษย์ช่วยให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตัวเราว่ามาจากไหนเรียนรู้ดวงดาวและยังมีผลพลอยได้จากการค้นคว้าวิจัยนี้ทำให้พบรังสีหรือคลื่นแสงต่างๆที่นำไปใช้ประโยชน์เช่นรักษาโรคมะเร็งการสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดเว็บไซต์ที่ขณะนี้นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสมาพันธรัฐสวิส